สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐพฤกษ์โชติอุ่นรัก วันนี้ผมจะมาแนะนำ product ที่เรียกว่า SinceVision หรือ SSZN ถ้าเพื่อนๆลอง search ในหน้า Google ดูพิมพ์คำว่า SSZN แบบนี้นะฮะ เพื่อนๆจะเจอเอ่อ product ที่ชื่อว่า SinceVision SinceVision ประกอบด้วย product อะไรบ้าง หนึ่ง กล้อง High Speed Camera กล้อง High Speed Camera ก็คือถ้าเพื่อนๆต้องการเก็บภาพ หนึ่ง วิ หนึ่งพัน เฟรมเนี่ย อันเนี้ย product SinceVision มี สอง พวกเลเซอร์ทั้งหลาย พวกเลเซอร์ displacement สมมุติต้องการวัดขนาดตำแหน่งนี้อ้างอิงจากตำแหน่งนี้เชลใช้เลเซอร์ อันนี้ Product SinceVision สามารถใช้งานได้ สาม อันนี้ Product ที่อยู่บนโต๊ะเลย เรียกว่า Two Beam Laser Two Beam Laser จะประกอบด้วยตัวส่งและตัวรับ ซึ่งตัวส่งและตัวรับเนี่ย ถ้าอันนี้ผมเคยไปลอง เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการวัดขนาดตั้งแต่ สิบ มิลถึง ยี่สิบ มิล บวกลบไม่เกิน ยี่สิบ ไมครอนเนี่ย อันนี้ Two Beam Laser สามารถใช้งานได้ อีกอันหนึ่งที่ Two Beam Laser สามารถใช้งานได้ สมมติในกรณีที่เพื่อนๆมีตัวอย่างงานยาวๆเนี่ย ต้องการวัดขนาดจากซ้ายไปขวาว่าขนาดงานยาวยาวยาวเท่าไหร่ และบวกลบไม่เกิน หนึ่ง มิลเนี่ย อันเนี้ยก็คือใช้ตัวนี้ทั้งหมด สี่ ตัว และเข้าผ่านเข้า Amplifier ตัวนี้สามารถใช้งานได้ สี่ อีกอันหนึ่งที่ เอช ซี เอ SSZN หรือ SinceVision มีก็คือเลเซอร์นะครับ หรือเซนเซอร์ ซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้ที่ผมถือเนี่ยเป็นเซนเซอร์วัดเฉดสี เฉดสีเนี่ยสมมุติแดงแดงอ่อนเนี่ยตัวนี้สามารถแยกแยะได้ นะฮะ ห้า เรื่องของ laser profile คำว่า laser profile เนี่ยก็คือจะมีตัวเลเซอร์ตัวหนึ่งใช้กับคู่กันกับตัวกล้องตัวหนึ่ง สามารถวัดขนาดความกว้างความลึก ได้ ใช่ไหม และก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ย นอกเหนือจากไอ้ laser profile เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการภาพสามมิติ ซึ่งใช้งานเลื่อนหรือตัว laser profile เลื่อนเนี่ย อันเนี้ยแล้วเขาเอาภาพไปเข้ากับโปรแกรมที่เพื่อนๆมี อันเนี้ยสามารถใช้งานได้ นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจ Product ทั้งหลายเหล่านี้สามารถติดต่อทาง ลิงก์ด้านล่างได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำ Product เหล่านี้ไปสาธิตวิธีการใช้งานให้เพื่อนๆดู สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their.